สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ครับผมยังอยู่ที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนานะครับ ที่นี่ครับกับงานกิฟฟารีนครบรอบ สิบหก ปีครึ่งครับ กับ champs of the Champ ครับ
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะในงานในวันนี้รู้สึกว่าคนจะมาค่อนข้างเยอะแล้วก็มาหลากหลายจังหวัดเหมือนกันนะคะวันนี้มาดูสินค้าตัวใหม่นะคะแล้วก็การประสบความสำเร็จของ Diamond Grand นะคะเพราะว่าตัวเราเองก็มีเป้าหมายนะคะการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นเหมือนกันนะคะถ้าวันนี้นะคะท่านเลือกธุรกิจกิฟฟารีนแล้วนะคะขออย่างเดียวนะคะขอให้ท่านมุ่งมั่นและตั้งใจในการทำงานและตัวน้องแอมเองนะคะเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านตั้งใจและตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้กิฟฟารีนนะคะที่เป็นธุรกิจของคนไทยนะคะประสบความสำเร็จอย่างนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปที่มียอดธุรกิจเกินหมื่นล้านและพันล้านนะคะขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้อะค่ะประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Giffarine นะคะสำหรับงานวันนี้นะคะก็ช่วยมากเลยอะค่ะนักธุรกิจใหม่ๆนะคะ ก็จะได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็มีประสบการณ์กับการใช้ผลิตภัณฑ์ครั้งนี้ด้วยอะค่ะ ก็อยากให้ผู้ชมทางบ้านนะคะ ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะของเรานะคะของ Giffarine นะคะและจะได้รู้ว่าอ่าเราได้เปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ ๆ เข้ามาในด้วยอะค่ะ ก็ขอให้ Giffarine นะคะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ อยากให้ Giffarine อยู่กับเราไปเรื่อยๆอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับเราจะได้ไปพบกับความพิเศษของงานนี้ครับ นั่นคือสินค้าใหม่ครับที่เรามีบูธผลิตภัณฑ์ครับมากมายทีเดียวครับ และต้องบอกนะครับว่าเราจัดที่นี่ที่แรกเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนอยากชมนะครับ ช่วงหน้าครับ เราไปชมกันครับ